สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำอสังหาได้โดยที่เรา ไม่เหนื่อยเลย วันนี้นะครับโค้ชโจนะครับจะมาบอกเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ประจำทำให้การทำอสังหาของผมเนี่ย บรรลุเป้าหมายได้ง่าย แล้วก็ไม่เหนื่อยเท่าที่ควรนะครับ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับการทำอสังหาเนี่ยนอกจากจะมีองค์ความรู้เรื่องงานก่อสร้าง มีความรู้เรื่องการตลาดที่ดีนะครับ มีการวางแผนที่ชัดเจน แล้วก็มีระบบทุนที่หมุนไหลลื่นได้ตลอด สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถสร้างยอดขายผลกำไรง่ายแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำอสังหาได้โดยที่เรา ไม่เหนื่อยเลย คืออะไรรู้ไหมฮะคือการใช้จิตใต้สำนึกนะครับ หลายๆคนนะคุ้นเคยกับคำนี้มาพอสมควร แต่ยังไม่เคยลองใช้และเอามาใช้ยังไงกับการทำอสังหานะครับผมค้นพบเรื่องนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็เลยไป take course หรือไปเข้าคอร์สต่างๆ กับอาจารย์ที่สอนเรื่องจิตใต้สำนึกหรือพลังทางจิตนะครับ ผมเลยค้นพบว่าการที่เราจะทำอะไร ที่ประสบความสำเร็จโดยง่ายทำให้เรามีความมุ่งมั่นมากกว่าคนอื่น สิ่งนั้นคือการสั่งจิตใต้สำนึกตัวเอง มันทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตการทำอสังหาเนี่ยมันง่ายขึ้น ก่อนนอนทุกคืนเนี่ยผมบอกจิตใต้สำนึกตัวเองเลยนะครับ หาที่ที่เราอยู่สงบสงบสบายสบายผ่อนคลายนะครับ นั่งลงบนเก้าอี้แล้วก็หลับตา แล้วก็บอกตัวเองว่า ฉันสามารถขายบ้านพูลวิลล่า ได้อย่างง่ายดายลูกค้าหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทาง สื่อออนไลน์ที่ฉันทำนะครับ สามารถเข้าถึงผู้คนที่มีกำลังซื้อ ได้อย่าง กว้างไกล ลูกค้ามีเงินสด ลูกค้าหลั่งไหลมา การที่เราบอกกับจิตใต้สำนึกตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย มีความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละ มีความตั้งใจอย่างไม่แรงกล้าเวลาที่เราท้อ ทุกๆคนเจอใช่ไหมครับ เวลาที่เราทำอสังหาริมทรัพย์ไปทำบ้านขายทำโครงการไประยะหนึ่งเราจะเริ่มเจอหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกว่า เราเหนื่อยเราท้อการที่เราบอกจิตใต้สำนึกตัวเองแบบนี้ ด้วยคำที่เป็นบวกนะครับ ในสภาวะที่เรารู้สึกผ่อนคลาย เราจะมีพลังบางอย่าง ซึ่งช่วยพยุงให้เราเวลาที่เราท้อ มันจะมีเป็นพลังบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ย มีกำลังใจขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับผมทำสิ่งนี้แล้ว2 ปีกว่า มันจึงทำให้ผมค่อยๆเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับไม่เชื่อนะฮะใครที่ยังไม่เคยลองทำ ลองศึกษาเรื่องจิตใต้สำนึกของตัวเองซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรที่ทรงพลังนะครับจิตใต้สำนึกเป็นอะไรที่แปลกเป็นจิต ที่มีพลังถึง 93% จิตที่เราเอามาใช้ในการทำงานในชีวิตประจำวันมีแค่ 7% เพราะฉะนั้น 93 กับ 7% เนี่ยมันต่างกันลิบลับเลยถ้าเราบอกจิตใต้สำนึกตัวเองเป็นบอกเขาทุกวันทุกวันทุกวัน เราจะมีพลังในการทำอสังหาเดินไปถึงจุดหมายได้อย่างที่เราไม่คลอนแคลนถ้าอยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับมาที่ช่องนี้ได้เลยนะครับสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่าหรือช่อง YouTube นะครับโค้ชโจสอนพูลวิลล่าหรือช่อง TikTok โค้ชโจสอนพูลวิลล่าเช่นเดียวกันครับเราจะมีองค์ความรู้ดีๆแบบนี้มาให้ท่านเพื่อการทำอสังหาที่ประสบความสำเร็จง่ายขึ้นสวัสดีครับ